เมื่อประธานหนุ่มผู้ทรงอิทธิพลต้องเผชิญหน้ากับเลขาคนใหม่ที่แท้จริงแล้วคือภรรยาที่เขาเคยทอดทิ้ง ความลับในอดีตที่เต็มไปด้วยบาดแผลและการหักหลังจะย้อนกลับมาทำให้เขาต้องช็อกครั้งใหญ่แต่ระหว่าง ความแค้น และความรัก สุดท้ายหัวใจของเธอจะเลือกอะไร อาทิตย์เช้าที่เงียบสงบในตึกสำนักงานใหญ่ของบริษัทใหญ่แห่งหนึ่งรถยนต์สีดำคันหรูแล่นเข้ามาจอดตรงหน้าประตูทางเข้าร่างสูงสง่าในชุดสูทสีเข้มก้าวลงมาเขาคือ คีริน ประธานบริษัทหนุ่มผู้เย็นชามีชื่อเสียงเรื่องความเด็ดขาดและไม่เคยปล่อยให้เรื่องส่วนตัวมาทำให้การทำงานเสียหาย หลังจากที่เขาหย่ากับภรรยาไปเมื่อ3 ปีก่อนชีวิตของเขาก็เต็มไปด้วยความว่างเปล่าและงานเท่านั้น เช้าวันนี้เขามีตารางงานที่แน่นเอียดเลขาคนใหม่จะเข้ามาเริ่มงานวันแรกและเลขาคนเก่าก็เพิ่งลาออกไปเพราะแต่งงานคีรินไม่ใส่ใจนะแค่หวังว่าคนใหม่จะทำงานได้ดีไม่สร้างปัญหาให้เขาแต่ทันทีที่ประตูห้องทำงานถูกเปิดออกร่างบางในชุดสูทกระโปรงสีสุภาพก้าวเข้ามาพร้อมแฟ้มเอกสารเธอก็เงยหน้าขึ้นสบตาเขา หัวใจของคีรินเหมือนหยุดเต้นในชั่วขณะนั้นเองผู้หญิงตรงหน้าคือศศิภรรยาที่เขาเคยทอดทิ้งไปอย่างไม่เหลียวแลเมื่อ3 ปีก่อนตอนนั้นเขาเชื่อคำใส่ร้ายและความเข้าใจผิดจนตัดสินใจผลักเธอออกไปจากชีวิตเขาไม่เคยคิดว่าจะได้เจอเธออีกและยิ่งไม่คาดคิดเลยว่าเธอจะกลับมาในฐานะเลขาคนใหม่ของเขาเอง ศศิยิ้มสุภาพพลางวางแฟ้มงานลงบนโต๊ะสวัสดีค่ะท่านประธานดิฉันคือเลขาคนใหม่ที่จะมาดูแลงานของท่านน้ำเสียงของเธอนิ่งเรียบไม่มีแววสั่นสะเทือนเหมือนคนที่ยังเจ็บปวดมีเพียงความเยือกเย็นที่ซ่อนบางสิ่งไว้ลึกๆคีรินพยายามเก็บอาการแต่ความทรงจำเก่าๆหวนกลับมาจนใจแทบแตกสลายเขาจำได้ดีว่าเธอคือผู้หญิงที่เคยทุ่มเทให้เขาทุกอย่างแต่เขากลับไม่เคยให้ค่าจนกระทั่งวันที่เธอจากไปชีวิตเขาก็เหมือนสูญเสียบางสิ่งที่ไม่มีวันได้กลับคืนมา แต่สิ่งที่ทำให้เขาแทบไม่เชื่อสายตาคือแววตาของศศิไม่ใช่แววตาของภรรยาที่เคยรักเขาอีกต่อไปมันคือสายตาของผู้หญิงแปลกหน้าที่กำลังเข้ามาในชีวิตเขาใหม่อีกครั้ง คีรินจ้องมองศศิอย่างไม่อาจละสายตาได้หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนจะระเบิดออกมาแต่ใบหน้าของเธอกลับเรียบเฉยไม่แสดงความรู้สึกใดๆศศิยกแฟ้มขึ้นมาอธิบายรายละเอียดการประชุมเช้าเหมือนกับว่าเขาเป็นเพียงเจ้านายคนหนึ่งไม่ใช่ผู้ชายที่เคยเป็นสามีของเธอ นี่คือกำหนดการประชุมวันนี้ค่ะท่านประธานต้องเซ็นเอกสารนี้ก่อน10 โมงศศิพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ คีรินยื่นมือไปรับแฟ้มแต่ปลายนิ้วเขาแตะโดนมือเธอโดยบังเอิญความรู้สึกอุ่นนั้นกลับทำให้เขาชะงักไปครู่หนึ่งแต่ศศิไม่ได้แสดงท่าทีอะไรเธอเพียงถอยมือกลับอย่างสง่างามราวกับว่าการแตกกันนั้นไม่เคยเกิดขึ้น คุณมาที่นี่ได้ยังไงคีรินเอ่ยถามออกมาในที่สุดเสียงทุ้มแหบพร่าแฝงด้วยความสับสน ศศิเลิกคิ้วเล็กน้อยก่อนตอบเสียงเย็นดิฉันมาที่นี่ในฐานะเลขาคนใหม่ค่ะเรื่องอื่นไม่เกี่ยวกับงาน คำตอบนั้นเหมือนมีดที่กรีดลึกลงในหัวใจของเขาความเย็นชาของเธอทำให้เขารู้สึกว่าผู้หญิงตรงหน้าไม่ใช่ภรรยาที่เขาเคยรู้จักอีกต่อไปแล้วเธอกลายเป็นคนที่เข้มแข็งสง่างามและไกลเกินเอื้อม ทั้งวันคีรินแทบไม่สามารถมีสมาธิกับงานได้ทุกครั้งที่เงยหน้าขึ้นก็เห็นศศินั่งทำงานอย่างตั้งใจอยู่ตรงมุมห้องแสงไฟส่องกระทบเสี้ยวหน้าของเธอจนงดงามเกินกว่าจะละสายตาแต่ระหว่างพวกเขากลับเต็มไปด้วยกำแพงที่สูงชัน เมื่อเลิกงานศศิยกของเตรียมกลับบ้านเธอโค้งเล็กน้อยแล้วเอ่ยเพียงสั้นๆเจอกันพรุ่งนี้ค่ะท่านประธานก่อนเดินจากไปทิ้งให้คีรินยืนนิ่งอยู่ในห้องที่เงียบวังเวงความรู้สึกผิดความคิดถึงและความจริงที่ไม่เคยลืมกำลังรุมเร้าเขาจนแทบขาดใจ คีรินกลับมานั่งบนเก้าอี้หัวใจว้าวุ่นจนไม่อาจสงบลงได้ภาพของสสิที่เดินจากไปยังคงวงเวียนในสายตาและทันใดนั้นความทรงจำเก่าๆก็ถาโถมเข้ามาอย่างห้ามไม่อยู่3 ปีก่อน วันนั้นคีรินเพิ่งกลับมาจากการประชุมใหญ่เขาเห็นข่าวลือแพร่สะพัดว่าสสิภรรยาของเขาแอบมีคนอื่นหลักฐานที่ถูกจัดฉากขึ้นทั้งรูปถ่ายและข้อความถูกส่งมาถึงมือเขาโดยไม่รู้ที่มาหัวใจของเขาเต็มไปด้วยโทสะและความผิดหวังเขาไม่ฟังคำอธิบายใดๆของเธอเลยแม้แต่น้อย ฉันไม่อยากฟังคำแก้ตัวออกไปจากชีวิตฉันสสิคำพูดเย็นชาของเขาในวันนั้นยังคงก้องอยู่ในหัวสสิร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดเธอพยายามอธิบายว่าเธอไม่เคยทำอะไรผิดแต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อใจสุดท้ายเธอก็เดินออกจากบ้านไปพร้อมกับแหวนแต่งงานที่ถูกวางทิ้งไว้บนโต๊ะห้องนั่งเล่น กลับมาปัจจุบัน คีรินกุมขมับแน่นความรู้สึกผิดกัดกินหัวใจอย่างหนักเขาเพิ่งรู้ว่าสิ่งที่เคยเห็นอาจเป็นเพียงภาพลวงที่ถูกสร้างขึ้นโดยใครบางคนที่ต้องการทำลายชีวิตคู่ของเขาแต่ตอนนี้มันสายเกินไปแล้วสสิไม่ได้เป็นผู้หญิงที่ต้องการความรักจากเขาอีกต่อไปเธอกลับมาในฐานะคนทำงานที่เย็นชาและเข้มแข็งเกินเอื้อม วันถัดมาเขาพยายามหาทางพูดคุยกับเธอมากขึ้นแต่สสิกลับรักษาระยะห่างอย่างแนบเนียนทุกคำพูดของเธอมีแต่เรื่องงานไม่มีแม้แต่ร่องรอยความอบอุ่นแบบในอดีตสสิเราต้องคุยกันคีรินเอ่ยขึ้นในห้องทำงานหลังการประชุมใหญ่จบลง เธอหันมามองเขาด้วยแววตาเรียบเฉยคุยเรื่องงานหรือเปล่าคะถ้าใช่ดิฉันจะจัดตารางให้ ไม่ใช่เรื่องงานเป็นเรื่องของเราสสิชะงักไปครู่หนึ่งแต่ก็ปรับสีหน้าให้เป็นปกติดิฉันไม่คิดว่าเราจะมีเรื่องอะไรที่ต้องคุยกันอีกแล้วค่ะท่านประธาน คำว่าท่านประธานที่เธอเน้นชัดทำให้หัวใจของคีรินบีบรัดเขารู้ว่าเธอกำลังปิดประตูใจใส่เขาและนั่นคือสิ่งที่เขากลัวที่สุดแต่เขาไม่ยอมแพ้ คีรินนั่งเงียบอยู่หลังโต๊ะทำงานแต่แววตาของเขาจับจ้องไปที่หญิงสาวตรงหน้าเขารู้สึกได้ว่าการกลับมาของสสิไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันเหมือนเธอตั้งใจเข้ามาอยู่ใกล้เขาเพื่อเหตุผลบางอย่างที่เขายังไม่รู้สสิยังคงทำหน้าที่เลขาอย่างไร้ที่ติเธอจัดตารางงานประสานงานเอกสารและคอยรายงานทุกอย่างอย่างละเอียดแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้คีรินใจสั่นคือความเย็นชาของเธอราวกับว่าเขาเป็นเพียงคนแปลกหน้าไม่ใช่ผู้ชายที่เธอเคยรักสุดหัวใจ คืนหนึ่งคีรินเดินออกมาจากห้องประชุมดึกเขาเห็นไฟห้องเลขายังสว่างอยู่ร่างบางของสสินั่งทำงานเงียบๆคนเดียวเขาเดินเข้าไปใกล้โดยไม่ตั้งใจจะรบกวนแต่แล้วก็ได้ยินเสียงเธอพูดพึมพำกับตัวเอง อีกไม่นานคุณจะได้รู้ความจริงทั้งหมดคีริน หัวใจของเขาหล่นวูบลงไปทันที เสียงนั้นเต็มไปด้วยความแน่วแน่และเจ็บปวดเขาถอยหลังออกมาโดยที่เธอไม่รู้ตัวและยิ่งมั่นใจว่าสสิกลับมาไม่ใช่เพราะโชคชะตาแต่เพราะแผนบางอย่าง หัวใจของเขาหล่นวูบลงไปทันที เสียงนั้นเต็มไปด้วยความแน่วแน่และเจ็บปวดเขาถอยหลังออกมาโดยที่เธอไม่รู้ตัวและยิ่งมั่นใจว่าสสิกลับมาไม่ใช่เพราะโชคชะตาแต่เพราะแผนบางอย่าง วันต่อมาบริษัทมีงานเลี้ยงใหญ่สสิในชุดเดรสเรียบหรูทำให้ทุกสายตาจับจ้องเธอสง่างามเกินกว่าจะเป็นเพียงเลขาธรรมดาคีรินเฝ้ามองเธอทั้งคืนด้วยความภาคภูมิใจและความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงซุบซิบจากบรรดาผู้บริหาร เลขาคนใหม่นี่สวยจริงนะเห็นว่าเป็นอดีตภรรยาของประธานด้วยนี่ ถ้าเป็นเรื่องจริง งานนี้คงมีดราม่าแน่ คีรินกำมือแน่นเขาไม่อยากให้ใครมาลบหลู่ศศิอีก แต่เขาก็รู้ดีว่าอดีตที่เขาเคยทำกับเธอกำลังย้อนกลับมาเล่นงาน หลังงานเลี้ยงคีรินดึงแขนเธอออกไปที่ระเบียงด้านนอกสายลมกลางคืนพัดผ่าน แต่บรรยากาศระหว่างพวกเขากลับเต็มไปด้วยความตึงเครียดศศิคุณกลับมาเพราะอะไรคุณต้องการอะไรกันแน่ เธอหันมาสบตาเขาแววตาแข็งกร้าวและแน่วแน่ ฉันกลับมาเพื่อความจริงเพื่อให้คุณรู้ว่าผู้หญิงที่คุณเคยผลักไสไม่ใช่คนทรยศอย่างที่คุณเชื่อ คีรินชะงักหัวใจเจ็บร้าวเมื่อได้ยินคำพูดนั้นศศิสูดหายใจเข้าลึกก่อนพูดต่อ ฉันกลับมาเพื่อให้คุณเจ็บปวดเหมือนที่ฉันเคยเจ็บ คำพูดนั้นเหมือนคมมีดแทงลงกลางใจของคีริน เขารู้แล้วว่าการกลับมาของศศิครั้งนี้เต็มไปด้วย การแก้แค้น แต่ในขณะเดียวกันเขาก็สัมผัสได้ว่าใต้ความแข็งแกร่งนั้นยังมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ความรักที่ยังไม่ตายไปจากหัวใจของเธอ คืนนั้นหลังจากคำพูดเย็นชาของศศิคีรินยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงเขารู้ว่าเธอกลับมาเพื่อทำให้เขาเจ็บเหมือนที่เธอเคยเจ็บแต่เขาก็ไม่อาจห้ามหัวใจตัวเองที่ยังคงรักเธอเหมือนเดิมได้ หลายวันต่อมาศศิเริ่มแผนการของเธอทีละก้าวเธอขออาสาดูแลโครงการใหม่ของบริษัทที่กำลังจะร่วมลงทุนกับคู่แข่งรายใหญ่ทุกคนในบอร์ดบริหารต่างแปลกใจแต่ไม่มีใครคัดค้านเพราะฝีมือและความเด็ดขาดของเธอทำให้โครงการเดินหน้าอย่างรวดเร็ว คีรินเฝ้ามองการทำงานของศศิด้วยความทึ่งเขาไม่เคยเห็นเธอเข้มแข็งและเฉียบขาดขนาดนี้มาก่อนผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งเคยยิ้มหวานและอบอุ่นกลับกลายเป็นนักธุรกิจที่เด็ดขาดแต่ในความแข็งแกร่งนั้นเขายังเห็นร่องรอยความเศร้าที่เธอพยายามปิดบัง คืนหนึ่งศศิทำงานดึกอีกครั้งและครั้งนี้คีรินก็อดไม่ได้ที่จะเข้าไปหาเขาวางกาแฟร้อนลงบนโต๊ะข้างๆเธอศศิเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยก่อนพูดเสียงเรียบ ขอบคุณค่ะแต่ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ศศิคีรินเอ่ยเสียงแผ่วผมรู้แล้วว่าครั้งนั้นคุณไม่เคยทรยศผมทุกอย่างมันเป็นแผนของคนอื่นที่ต้องการแยกเราสองคนออกจากกัน ดวงตาของศศิสั่นไหวชั่วขณะแต่เธอก็หันไปสนใจเอกสารในมือแล้วตอนนั้นคุณทำอะไร คุณเลือกที่จะเชื่อคนอื่นไม่ใช่ฉัน คีรินนิ่งงันเพราะเธอพูดถูกทุกความผิดพลาดเริ่มจากการที่เขาไม่เชื่อใจเธอ ผมผิดเองศศิและผมจะทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าผมไม่อยากเสียคุณไปอีกศศิหัวเราะเบาๆแต่แฝงด้วยความเจ็บปวดสายไปแล้วคีรินฉันไม่ได้กลับมาเพื่อให้คุณรักฉันกลับมาเพื่อให้คุณเจ็บ แต่ในแววตาที่เธอพยายามแข็งกร้าวนั้นกลับมีน้ำตาเอ่อคลอที่เธอรีบปัดทิ้งไป คืนนั้นคีรินยืนมองเธอจากด้านหลังใจเขาเจ็บจนแทบทนไม่ไหวแต่ก็เต็มไปด้วยความหวังเขารู้ว่าในใจลึกๆศศิยังรักเขาอยู่และเขาจะไม่ยอมปล่อยให้ความรักนั้นดับไปเพราะความเข้าใจผิดอีกต่อไป ไม่กี่วันต่อมาศศิเริ่มเปิดเผยแผนการทีละน้อยเธอนำเอกสารเก่าๆที่เคยถูกปกปิดออกมาตรวจสอบอย่างละเอียดและสิ่งที่เธอพบก็ทำให้ทุกอย่างเริ่มกระจ่างคนที่อยู่เบื้องหลังการใส่ร้ายเธอเมื่อหลายปีก่อนไม่ใช่ใครที่ไหนแต่คือสุรีญาติห่างๆของคีรินที่เป็นหนึ่งในผู้บริหารบริษัท สุรีเป็นคนที่ทะเยอทะยานและต้องการก้าวขึ้นมาแทนที่คีรินเธอใช้วิธีการสกปรกในการปล่อยข่าวหรือว่าศศินอกใจเพื่อทำให้ครอบครัวแตกแยกและใช้โอกาสนั้นเข้ามามีอิทธิพลในบริษัทศศิได้หลักฐานทั้งหมดแต่เธอไม่ได้เปิดโปงทันทีเธอต้องการให้คีรินได้เห็นด้วยตาตัวเองในคืนหนึ่งเธอนัดเขามาที่ห้องทำงานและวางแฟ้มหลักฐานลงตรงหน้า นี่คือความจริงที่คุณไม่เคยรู้และไม่เคยพยายามจะหามันด้วยตัวเอง ศศิพูดเสียงสั่นแต่หนักแน่น คีรินเปิดแฟ้มอ่านทุกบรรทัดใบหน้าของเขาซีดลงทีละน้อย เมื่อความจริงปรากฏชัดเจนว่าคนที่เขาเชื่อมาตลอดคือตัวการทำลายชีวิตรักของเขาเอง สุรีทำแบบนี้กับเราเหรอ คีรินกำหมัดแน่นดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธแค้น ศศิยืนนิ่งมองสีหน้าของเขา โดยไม่พูดอะไรน้ำตาที่กลั้นไว้นานไหลลงมาโดยไม่รู้ตัว คุณเห็นแล้วใช่ไหมว่าฉันไม่เคยทรยศคุณ แต่สิ่งที่ทำให้ฉันเจ็บที่สุดไม่ใช่การถูกใส่ร้าย แต่เป็นวันที่คุณเลือกที่จะไม่เชื่อฉันเลยแม้แต่น้อย คีรินลุกขึ้นเดินไปหาเธออย่างช้าๆ มือสั่นเล็กน้อยขณะยื่นออกมา ศศิผมผิดผมรู้ว่าผมทำร้ายคุณไปมากแค่ไหน แต่ขอให้ผมมีโอกาสแก้ไข ศศิถอยหลังไปหนึ่งก้าวโอกาสที่คุณให้ฉันมันหมดไปตั้งแต่วันที่คุณหันหลังให้แล้วคีริน สิ่งที่เหลืออยู่ตอนนี้คือความจริงและความแค้น เธอพูดจบแล้วหันหลังเดินออกจากห้องทิ้งให้คีรินยืนอยู่อย่างสิ้นหวัง แต่ในใจลึกๆเขารู้ว่าความรักของเธอไม่ได้หายไปเพียงแต่ถูกความเจ็บปวดบดบังเอาไว้ หลังจากคืนนั้นศศิก็เริ่มขยับเกมอย่างจริงจัง เธอวางแผนอย่างรอบคอบเพื่อเปิดโปงสุรีต่อหน้าทุกคนในบอร์ดบริหารวันประชุมใหญ่ของบริษัทใกล้เข้ามา และนั่นคือเวทีที่เธอเลือกจะใช้ ในช่วงหลายวันก่อนการประชุมศศิทำตัวเงียบเหมือนเลขาธรรมดา ไม่มีใครรู้ว่าเธอกำลังรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมทั้งอีเมลลับเอกสารการเงินปลอมและคลิปเสียงการสนทนาที่สุรีไม่เคยคิดว่าจะมีใครจับได้ คีรินเฝ้าสังเกตทุกอย่างเขารู้ว่าเธอไม่ได้แค่พยายามพิสูจน์ความจริง แต่เธอกำลังแก้แค้น และเขาก็หวั่นใจว่าเมื่อวันนั้นมาถึงศศิอาจเผาไหม้ทุกอย่าง อีเวนความรักที่ยังหลงเหลืออยู่ในใจเธอเอง คืนก่อนวันประชุมศศินั่งอยู่คนเดียวในห้องทำงานมืดสลัวหลักฐานทั้งหมดถูกจัดเรียงอยู่บนโต๊ะแววตาของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นแต่ก็สั่นไหวเมื่อคิดถึงวันที่เธอเคยยืนเคียงข้างคีรินในฐานะภรรยาไม่ใช่ศัตรู นี่คือสิ่งที่คุณทำให้ฉันเป็นคีริน เธอพึมพำกับตัวเองน้ำตาหยดลงบนกระดาษ แต่เธอก็ปาดมันออกอย่างรวดเร็วเธอเลือกแล้ว เลือกที่จะไม่อ่อนแออีกต่อไป วันประชุมมาถึงห้องบอร์ดเต็มไปด้วยผู้บริหารระดับสูงบรรยากาศเคร่งเครียดศศิยืนขึ้นพร้อมแฟ้มในมือน้ำเสียงของเธอมั่นคงแต่เย็นชา ดิฉันมีหลักฐานสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตและการสร้างข่าวลือเท็จในอดีตที่ส่งผลกระทบต่อบริษัทและต่อชีวิตของดิฉันเอง เสียงซุบซิบดังขึ้นทั่วห้องคีรินหันมามองเธอดวงตาเต็มไปด้วยความกังวลศศิเปิดแฟ้มเอกสารและไฟล์เสียงถูกฉายขึ้นบนหน้าจอทุกคนตะลึงเมื่อได้ยินเสียงของสุรีที่วางแผนใส่ร้ายเธอเมื่อหลายปีก่อน สุรีหน้าซีดเผือดพยายามแก้ตัวแต่หลักฐานทั้งหมดแน่นหนาเกินไปบอร์ดต่างพากันโกรธแค้นและในที่สุดเสียงส่วนใหญ่ก็ตัดสินใจปลดสุรีออกจากตำแหน่งทันที ห้องประชุมเต็มไปด้วยความวุ่นวายแต่ศศิกลับยืนนิ่งเหมือนทุกอย่างที่เธอรอคอยได้เสร็จสิ้นแล้วเธอเงยหน้ามองคีรินดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยน้ำตาและความปวดร้าว คุณเห็นแล้วใช่ไหมความจริงที่ฉันต้องแบกรับมาตลอด คีรินเดินเข้ามาหาเธอเสียงเขาแผ่วแต่หนักแน่นศศิผมขอโทษผมจะไม่ปล่อยคุณไปอีกแล้วไม่ว่าคุณจะเกลียดผมหรือไม่ผมจะอยู่ตรงนี้เพื่อพิสูจน์ว่าความรักของผมยังเป็นของคุณศศิมองเขานิ่งก่อนหลับตาสูดหายใจลึกแล้วหันหลังเดินออกจากห้องประชุมทิ้งคำถามไว้ให้ทุกคน including คีรินว่าเธอจะเลือกปล่อยวางความแค้นหรือจะยังคงใช้มันเป็นกำแพงขวางความรักที่ยังหลงเหลือ เสียงรองเท้าส้นสูงของสสิดังก้องไปทั่วทางเดินหลังจากเธอเดินออกจากห้องประชุมคีรินรีบตามออกมาเขาไม่สนใจเสียงเรียกจากบอร์ดหรือสายตาของใครทั้งนั้นหัวใจของเขามีเพียงผู้หญิงตรงหน้า ศศิรอเดี๋ยวก่อน เธอหยุดก้าวแต่ไม่หันกลับมาคุณจะพูดอะไรอีกคีรินทุกอย่างมันจบแล้ว ไม่มันยังไม่จบสำหรับผมเขาเอื้อมมือคว้าแขนเธอเบาๆดวงตาคมสั่นไหวเต็มไปด้วยความรู้สึกที่เขาเก็บกดมานานผมผิดที่ไม่เชื่อคุณผิดที่ผลักไสคุณออกไปแต่ผมไม่อยากเสียคุณไปอีกไม่ว่าคุณจะเกลียดผมแค่ไหนผมก็จะอยู่ข้างคุณ สสิหัวเราะในลำคอเสียงสั่นสะท้อนทั้งเจ็บและเศร้าคุณรู้ไหมว่าคำว่าไม่เชื่อใจของคุณมันทำลายฉันไปขนาดไหนคุณเคยรักฉันก็จริงแต่คุณก็เลือกเชื่อคนอื่นมากกว่าฉัน น้ำตาเอ่อคลอในดวงตาของเธอแต่สสิก็พยายามกลืนมันกลับไปสิ่งที่ฉันทำวันนี้มันไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพื่อให้คุณรู้ว่าฉันไม่ใช่คนที่คุณเคยตราหน้าฉันแค่ต้องการคืนศักดิ์ศรีของตัวเอง คีรินคุกเข่าลงตรงหน้าเธออย่างไม่แคร์สายตาของใครมือเขากำแน่นแต่เสียงสั่นสะท้านและหัวใจละสสิคุณยังรักผมอยู่หรือเปล่าถ้าคุณบอกว่าไม่ผมจะยอมปล่อยคุณไปแต่ถ้าคุณยังรักแม้เพียงน้อยนิดผมสัญญาว่าจะไม่ทำให้คุณเจ็บอีก หัวใจของสสิเต้นแรงจนแทบระเบิดเธอพยายามหันหน้าหนีแต่ดวงตากลับไหลออกมาจนหยุดไม่ได้ความเกลียดความแค้นและความรักปะปนกันยุ่งเหยิง เธอเอ่ยเสียงเบาทำไมคุณถึงยังทำให้ฉันลังเลได้เสมอทั้งที่ฉันควรเกลียดคุณจนหมดหัวใจ คีรินเงยหน้าขึ้นดวงตาเปียกชื้นแต่มั่นคงเพราะความรักของเรามันไม่เคยตายไปจริงๆสสิ สสิหลับตาลงน้ำตาไหลอาบแก้มเธออยากผลักเขาออกไปอยากตะโกนว่าทุกอย่างมันสายเกินไปแล้วแต่หัวใจกลับเต้นแรงเหมือนวันแรกที่เธอได้รักเขา เธอเอื้อมมือขึ้นมาลูบแก้มเขาเบาๆคีรินฉันไม่รู้ว่าฉันจะให้อภัยคุณได้ไหมแต่ถ้าคุณยังกล้าพอจะยืนอยู่ข้างฉันฉันก็จะให้โอกาสครั้งสุดท้าย คีรินกุมมือเธอแน่นราวกับจะไม่ยอมปล่อยไปอีกตลอดชีวิต และในคืนนั้นแสงไฟในเมืองพร่างพราวแต่สิ่งที่สว่างที่สุดในหัวใจของทั้งคู่คือความจริงและความรักที่แม้จะผ่านการหักหลังและบาดแผลมากมายก็ยังคงหาทางกลับมาหากันอีกครั้ง หลายเดือนหลังจากเหตุการณ์วันนั้นศศิยังคงทำงานที่บริษัทในฐานะเลขาแต่บรรยากาศเปลี่ยนไปคีรินไม่ใช่เจ้านายที่เย็นชาเหมือนก่อนเขากลายเป็นคนที่เอาใจใส่เธอในทุกเรื่องแม้เธอจะยังรักษาระยะห่างแต่ทุกครั้งที่เธอล้มป่วยหรือทำงานหนักเขาก็จะอยู่ใกล้ๆคอยดูแลอย่างเงียบๆวันหนึ่งหลังเลิกงานคีรินเรียกเธอไปที่ห้องประชุมเล็กเขาจัดโต๊ะอาหารเรียบง่ายมีเพียงเทียนสองเล่มและดอกกุหลาบสีขาวช่อเล็กๆศศิผมรู้ว่าคำขอโทษไม่อาจลบสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ผมอยากขอเริ่มต้นใหม่อีกครั้งคุณจะให้โอกาสผมได้ไหม ศศิยืนนิ่งใจเธอสั่นแต่ก็ยังมีแผลเก่าให้ระวังคุณแน่ใจเหรอคีรินว่าครั้งนี้คุณจะไม่ทำให้ฉันเจ็บอีก เขายื่นมือออกไปดวงตาจริงใจจนแทบสั่นคลอนหัวใจเธอผมไม่กล้าสัญญาว่าจะสมบูรณ์แบบแต่ผมสัญญาว่าจะเชื่อใจและรักคุณอย่างที่ควรทำตั้งแต่แรก ศศิมองเขานานน้ำตาเอ่อคลอแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดมันคือความหวังที่กลับมาหลังจากหายไปนาน เธอยื่นมือไปแตะมือเขาเบาๆฉันจะลองดูอีกครั้งแต่ถ้าคุณทำให้ฉันผิดหวังอีกมันจะเป็นครั้งสุดท้าย คีรินยิ้มกว้างน้ำตาแห่งความโล่งใจเอ่อขึ้นเขากุมมือเธอแน่นราวกับกำลังจับอนาคตของตัวเองไว้ หลังจากวันนั้นทั้งคู่ค่อยๆ สร้างความสัมพันธ์ขึ้นใหม่ ไม่ใช่ด้วยความหวานชื่นเพียงอย่างเดียว แต่ด้วยความเข้าใจและบทเรียนจากอดีตศศิเลิกเป็นผู้หญิงที่อ่อนแอส่วนคีรินก็เลิกเป็นผู้ชายที่ไม่เชื่อใจ และเมื่อเวลาผ่านไปทั้งความเจ็บปวดและแผลลึกค่อยๆ จางหายเหลือเพียงสองหัวใจที่เรียนรู้ว่า รักแท้ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีวันแตกหัก แต่มันคือการเลือกยืนอยู่เคียงข้างกันแม้ผ่านพายุที่โหดร้ายที่สุดก็ตาม ศศิยังคงทำงานที่บริษัทในฐานะเลขาคนใหม่ แต่สำหรับคีรินเธอไม่ใช่แค่ผู้ช่วยที่จัดการงานเอกสารหรือประชุมอีกต่อไป เธอคือหัวใจที่เขาเคยทำหล่นหายและครั้งนี้เขาจะไม่ยอมปล่อยให้มันหลุดมืออีกทุกวันเขาพยายามพิสูจน์ความจริงใจ ไม่ว่าจะเป็นการเลิกนิสัยเคร่งเครียดที่ชอบสั่งการอย่างเดียวการยอมรับฟังความคิดเห็นของเธอ หรือแม้แต่การใส่ใจรายละเอียดเล็กน้อยที่เธอเคยต้องการมานาน แต่เขามองข้ามเช่นการทานข้าวพร้อมกันหรือการถามไถ่ว่าเธอเหนื่อยหรือไม่ แม้ศศิจะเริ่มเปิดใจเล็กน้อย แต่เธอก็ยังไม่ลืมความเจ็บปวดในอดีตหัวใจที่ถูกหักย่อมไม่อาจเยียวยาได้เพียงชั่วข้ามคืนเธอคอยบอกตัวเองเสมอว่าต้องระวังต้องไม่ยอมให้ตัวเองอ่อนแออีกแต่ทุกครั้งที่เห็นแววตาจริงใจและความพยายามของคีรินหัวใจของเธอก็สั่นคลอนเหมือนกำแพงที่สร้างไว้อย่างมั่นคงกำลังแตกร้าว ในคืนหนึ่งหลังจากที่ทั้งคู่เลิกงานดึกคีรินชวนเธอออกไปที่สวนดาดฟ้าของบริษัทท้องฟ้ายามค่ำเต็มไปด้วยดวงดาวและลมเย็นพัดผ่านเขายืนข้างเธออย่างเงียบๆก่อนจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาแต่หนักแน่นศศิผมรู้ว่าผมเคยทำผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต แต่ผมอยากขอโอกาสเริ่มต้นใหม่อีกครั้งไม่ใช่ในฐานะเจ้านายกับเลขา แต่ในฐานะผู้ชายที่ยังรักผู้หญิงคนเดิมตลอด ศศินิ่งไปหัวใจเต้นแรงจนแทบควบคุมไม่อยู่เธอหลับตาลงภาพอดีตผุดขึ้นในหัววันเวลาที่เธอเคยยิ้มให้เขาวันที่เธอเคยรอคอยเขากลับบ้านแต่กลับได้เพียงความเฉยชาวันที่เธอร้องไห้เพราะถูกกล่าวหาทั้งที่ไม่ได้ทำผิดและวันที่เธอถูกผลักไสออกจากชีวิตเขาแต่พร้อมกันนั้นภาพในปัจจุบันก็ชัดเจนไม่แพ้กันคีรินที่คอยดูแลเธอเวลาป่วยคีรินที่คอยยืนข้างเธอในการประชุมใหญ่เพื่อเปิดโปงความจริงและคีรินที่คุกเข่าขอโทษโดยไม่อายสายตาใคร เธอหันกลับมามองเขาน้ำตาคลอเต็มดวงตาคีรินฉันไม่รู้ว่าฉันจะให้อภัยคุณได้ทั้งหมดหรือเปล่าแผลที่คุณสร้างมันลึกเกินไปแต่ฉันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าฉันยังรักคุณอยู่แม้จะพยายามเกลียดแค่ไหนมันก็ไม่เคยสำเร็จ เขาไม่รอช้ายื่นมือมากุมมือเธอแน่นดวงตาสั่นไหวด้วยความดีใจแค่นี้ก็พอแล้วศศิแค่คุณยังรักผมผมก็พร้อมจะใช้ทั้งชีวิตพิสูจน์ว่าผมคู่ควรกับรักของคุณอีกครั้ง เวลาผ่านไปหลายสิ่งค่อยๆเปลี่ยนแปลงบริษัทที่เคยเต็มไปด้วยความขัดแย้งเริ่มกลับมามีบรรยากาศที่สงบขึ้นเมื่อสุรีถูกปลดและถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไม่มีใครอีกแล้วที่สามารถบงการเบื้องหลังได้คีรินเรียนรู้ที่จะเป็นผู้นำที่ไม่เพียงเก่งในธุรกิจแต่ยังรับฟังคนรอบตัวและศศิเองก็ไม่ใช่ผู้หญิงที่อ่อนแอเหมือนวันวานเธอคือคู่คิดที่คอยสนับสนุนเขาและในขณะเดียวกันก็เป็นแรงผลักดันให้เขาเติบโต ค่ำคืนหนึ่งคีรินพาเธอไปยังสถานที่ที่เธอเคยฝันถึงบ้านเล็กๆริมทะเลที่เธอเคยพูดถึงเมื่อครั้งยังเป็นภรรยาเขาจัดเตรียมมันอย่างเรียบง่ายมีเสียงคลื่นซัดเข้าฝั่งและกลิ่นเค็มของทะเลปะปนกับกลิ่นดอกไม้ที่เขานำมาตกแต่ง ที่นี่คือสิ่งที่ผมควรทำให้คุณตั้งแต่แรกแต่ผมกลับละเลยวันนี้ผมอยากให้มันเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่เขาพูดพลางหยิบกล่องกำมะหยี่เล็กๆออกมาเปิดเผยแหวนวงเดิมที่เธอเคยถอดทิ้งไปด้วยความเจ็บปวดแต่ครั้งนี้มันถูกตกแต่งใหม่ให้สวยงามกว่าเดิม ศศิยกมือขึ้นปิดปากน้ำตาไหลพรากไม่หยุดเธอส่ายหัวเล็กน้อยแต่รอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นคุณมันบ้าแต่ฉันก็ยอมบ้ากับคุณอีกครั้ง คีรินสวมแหวนลงบนนิ้วของเธอมือทั้งสองประสานกันแน่นราวกับสัญญาว่าครั้งนี้จะไม่มีวันปล่อยให้หลุดไปอีก เสียงคลื่นยังคงซัดเข้าฝั่งแสงจันทร์สาดส่องลงบนสองเงาที่โอบกอดกันไว้โลกภายนอกอาจเต็มไปด้วยความโหดร้ายแต่ในค่ำคืนนี้ทั้งศศิและคีรินต่างรู้ดีว่าความรักแท้แม้จะผ่านการแตกสลายและแผลลึกเพียงใดก็ยังสามารถเติบโตขึ้นใหม่ได้หากหัวใจยังคงเลือกที่จะเชื่อมั่นและให้อภัย และนี่คือจุดจบที่แท้จริงไม่ใช่จุดจบของเรื่องราวแต่เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่ทั้งคู่จะก้าวไปด้วยกันไม่ใช่ในฐานะศัตรูที่เต็มไปด้วยความแค้นแต่ในฐานะคู่ชีวิตที่เรียนรู้แล้วว่าความรักไม่ใช่การครอบครองหรือการเชื่อใจเพียงฝ่ายเดียวแต่มันคือการยืนเคียงข้างกันแม้ในวันที่โลกทั้งใบพยายามจะพรากพวกเขาออกจากกันก็ตาม